ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของแม่นริน งวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้วิ่งรูด ศูนย์ กับ สาม ฟัน สามหก ชุด สาม ตัว สอง เก้า สาม และ สาม ศูนย์ แปด เจาะ สาม เจ็ด สาม เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด และ สาม แปด ชุด สาม ตัว ห้า สอง ศูนย์ ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ